ศรีสะเกษ ประชาชนศรีสะเกษพร้อมชมรมสตรองจิตอาสาพอเพียงต้านทุจริตเมืองดอกลำดวน ลงพื้นที่ตรวจสอบการวางท่อระบายน้ำ อบต.ใจดีป้องปรามการทุจริตเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ห้องประชุมอบต.ใจดี ตำบลใจดี อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ นายเด่นชัยเขตสกุล ประธานชมรมสตรองจิตอาสาพอเพียง ต้านทุจริตจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมเจ้าหน้าที่สำนักป้องกันและปราบปรามจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมคณะชมรมสตรองจิตอาสาพอเพียง ต้านทุจริตจังหวัดศรีสะเกษร่วม สามสิบ คน รุดลงพื้นที่อบต.ใจดี รับฟังการบรรยายสรุปโครงการก่อสร้างวางท่อระบายน้ำ คอนกรีตเสริมเหล็กขนาด ศูนย์จุดหกศูนย์ คูณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตร จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ท่อน เทคอนกรีตทับหลังท่อกว้าง สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร หนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร หรือมีพื้นที่คอนกรีตไม่น้อยกว่า สามร้อยหกสิบ ตารางเมตร บ่อพักจำนวน เก้า จุด ระยะทางรวม หนึ่งร้อยแปดสิบหก เมตร ด้วยงบประมาณจำนวน สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งโครงการดังกล่าวมีการดำเนินตามโครงการสิ้นสุดสัญญาในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวบ้านเกิดความคลางแคลงสงสัย หลังจากครบสัญญาแล้วยังไม่สามารถสร้างแล้วเสร็จ จึงมีการทักท้วงไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบ ภายหลังการประชุมชี้แจง คณะทำงานลงตรวจสอบพื้นที่พบการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จจริง จึงมีการกำชับเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เร่งดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จ ให้สามารถใช้งานเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน หน่วยงานภาครัฐไม่เกิดการทุจริต มีความเที่ยงธรรม สามารถตรวจสอบได้ โดยทางคณะที่ลงพื้นที่ได้มีการแนะนำเป็นการป้องปรามในโครงการดังกล่าวนายเด่นชัยเขตสกุลประธานชมรมสตรองจิตอาสาพอเพียง ต้านทุจริตจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า ภายหลังการลงพื้นที่รับฟังข้อมูลจากทางอบต.แล้วเป็นโครงการของอบต.ใจดี มีการดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการด้านการจัดซื้อจัดจ้างวัสดุครุภัณฑ์ โดยโครงการวางท่อระบายน้ำตามสัญญานั้นได้เกินระยะเวลามา ทางเรามีการเสนอแนะให้มีการดำเนินการตามกฎหมายตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง ฝากไปยังองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ควรยึดปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง การจัดซื้อจัดจ้าง การตรวจสอบให้เป็นไปตามความสุจริต เที่ยงตรง เที่ยงธรรม ไม่เกิดการทุจริตต่อหน่วยงาน
โอ้ยจากห้านเขาพังมากให้จะได้หรอก
ได้มาดูวันนี้ก็คือเป็นโครงการก่อสร้าง ของอบต.ใจดีในเรื่องของ วางท่อระบายน้ำนะครับ ที่มีปัญหาเสร็จแล้วก็ได้คุยกับทางอบต.ท่านก็ได้ให้ข้อมูลเสร็จแล้วก็ได้ชี้แนะแนวทางแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้น บริหารสัญญามันเกินมาแล้วก็เสร็จแล้วทางอบต.ก็รับจะดำเนินการตามกฎหมายตามระเบียบของการ จัดซื้อจัดจ้างนะครับ ก็ พูดคุยฝากท่านนายกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ท่านดำเนินตามกฎหมาย ระเบียบของการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ การก่อสร้างโครงการต่างๆให้เป็นไปตามรูปแบบรายการแล้วก็เน้นความสุจริตแล้วก็เที่ยงธรรม
ประโยชน์อุดมเดช ข่าวภาพศรีสะเกษ รัชนี ศรีพล รายงาน นิว ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน